แต่ดีนะของเรา
กินกันห้าคน
ไม่เราไม่ติดเนี่ย
สั่งแล้วสั่งแล้ว เอาน้ำมาเวลาคุณเจ็ดพี่น้องกันเลย
เดี๋ยวเราจะพามาดูเมนูที่ร้านกันนะคะ
นี่ไงไอดอลลูกสี
อันนี้คือ เมนูซึ่งแบบว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะ เออ ตอนแรกคิดว่าราคาจะแรงกว่านี้ ราคาเป็นมิตรมากแบบ ดูกันเอาเองแล้วกันนะ เนี่ยเป็นมิตรปะล่ะ อย่างใบเหลียงอะเก้าสิบห้าบาทอะ
พอจับต้องได้
เออเออจริง ตอนแรกเราคิดว่าแบบ
สี่ห้าร้อย
เออ ประมาณนั้น อย่างไอหมูค้องเนี่ย ถ้าเป็นร้านอื่นก็น่าจะประมาณสักสองร้อยปลายๆอะไรอย่างงี้ปะเออ คือราคาดีนะคะ แต่เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปรีวิวกันอีกที ใช่ ต้องไปลองก่อน นี่นะเออหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วนี่ก็เป็นแบบน้ำและ คาโคล่านะคะ เรากำลังวิจัยคาโคล่าของเขาอยู่
ซิตัสฟู้ดแล้วก็มี
เปิดปีหกเจ็ด
เพิ่งย้ายมาเปิดเพิ่งย้ายมาเปิดที่นี่เอง
แล้วเราร้านเขาแบบว่าเป็นอะไรนะที่พี่บอกอะ
ครบปีแล้วเพิ่งครบปี
อ่านเลยนี่ป้าย
มีประวัติเหรอ โหทำไมขี้เกียจจังกับเราอะไม่ช่วยทำมาหากินเลยนะ ดีจังเลยนะคะ เพราะว่าปกติเราไม่ได้ค่อยได้ทำการบ้านมานะคะ นี่มีประวัติให้อ่านเลยสำหรับคนที่ไม่ทำการบ้านแบบเรา แล้วก็จะเห็นนะว่าแบบมีดารานะคะมาทานแบบเยอะมาก อันนี้จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะคะที่ เป็นเมนู ในร้านนะคะ ก็จากภาพที่เห็นเนี่ยคือเราสั่งไปประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยนะ อาจจะมีเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ
โดนบล็อกเหรอไม่ไม่โดนโดนว่าเล่นแพ้ก็ผิดที่คนนี้ จะมีโดนคนนี้
บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแนวแบบชิลๆนะคะ มีความ homey homey นะคะ แล้วก็ร้านอะ สะอาดสะอ้านมากนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้กลิ่น อาหารนะคะลอยออกมาจากในครัวแล้วนะคะ ร้านก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้หม้อนี้เป็นอะไร
อันนี้กุ้งแม่น้ำไง
นี่โอ้โหมาแบบฉ่ำๆนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวหนึ่งหม้อแค่นี้
ไหนไม่ไม่แค่นี้นะ <laughs> มันไม่ใช่หม้อปกติ มันเป็นหม้อแบบ หม้อ
มันไม่ใช่โถปกติ
เออไม่ใช่โถปกติอะมันเป็นหม้อเลยอะ อะไรก๊กซิมเหรอ
ก๊กซิม
มันเป็นเนื้อ
บี้ปู
ใช่ปะ บอกคล้ายๆกับแบบพวกอะไรนะหูฉลามน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นมั้งกระเพาะปลา
อืมกระเพาะปลา แต่ว่ามันจะเหลวกว่ากระเพาะปลานะ
ไม่ไม่ใช่เหมือนเหมือนหูฉลาม
เอออันนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะ
หมูค้อง อันนี้หมูค้องอันนี้ชุนเปี๊ยะ
หมู หมูค้อง ส่วนตัวนี้เป็นชุนเปียนะคะ ประมาณประมาณนี้แหละ น่ากินมาก เป็นกุ้ง หมูสับผัดใส่สะตอนะคะ สีสันน่าทานมาก แล้วก็อันนี้เป็นแกงส้มหมูกรอบนะคะ ปูนิ่มทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลิ่นแบบเตะจมูกมาก หอม หอมมาก
หมกห่อหมกขนมครก
ลงนมครกไหนลองเปิดสิ
เฮ้ย
อึ๊บ
ไม่ได้แอกนะ
น้องสู้ น้องสู้ เปิดไม่ออก อ๋อ นี่เป็นแบบนี้เนาะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าจะมาเป็นฝาๆใช่ไหมฉันขอเริ่มต้นฝานี้ นี่เป็นแบบนี้ น่ากินมาก น่าโดน เพิ่งมาเสิร์ฟแบบสดๆร้อนๆนะคะ เป็นกุ้ง มะขามเปียกนะคะ ใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ มาแบบตัวเบ้งเลยนะคะ ตัวใหญ่นะ คุณดูเทียบกับช้อนนะ นี่คือนุกยัง นี่นี่ขนาดกุ้งจะประมาณนี้ นะถือว่าใหญ่ น่าทานมาก เดี๋ยวไปลองชิมดีกว่า
ทำไมไม่มีกระถางเลย
นี่
ทำเองก็อีกรอบอีกครึ่งรอบเหมือนกันอีพี่แบงค์
นี่คือกุ้งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้อนุญาตใช้มือนะคะ หยิบให้ดูเลย นี่คือความตัวโตของน้องกุ้งนะคะ โตกันแบบนี้เลยนะคะ เราเห็นคนที่เขากินกันไปแล้วนะ ในโต๊ะเราเขาบอกว่ากุ้งคือสดมาก
แต่แต่น้ำแข็งละลายมันโอเคนะ
ตัวนี้เป็นอะไรอะปูนิ่ม
หมดยัง
เดี๋ยวจะเอาปูนิ่มทอดกรอบให้ดู แต่หนูขอตัดนะ
เพราะว่า
เพราะชิ้นมันใหญ่มากจริง
ถ้ากินแบบเพียวๆตอนที่เพิ่งเทอะมันข้น
ๆนี่ อันนี้คือปูนิ่มทอดกรอบมาแบบ ควันฉุยเลยนะคะ
ไอบีมขนมครก
เห็นควันไหมอะ ซิมให้ดู
โดนขยับออกไปเลยเนี่ยเก็บอันนี้ได้เลย มันเยอะ
อืม
อืม
ได้ยินเสียงปะ
ที่แป้งก็เอาตัวไก่ย่างมาให้นะ
มันมีความกรอบ crispy นะ
ดีใจแล้วตัวละ
แต่ว่าข้างในอ่ะ ที่เป็นเนื้อปูอ่ะ มันก็ยังมีความนุ่ม งงไหม เออ ตรงส่วนเนื้อปูจะมีแบบ เออ texture แบบนุ่มๆ ตามภาษาเนื้อปูเนอะ แต่ว่าข้างนอกมันจะมีความกรอบ crispy crispy นะ อร่อย
ไม่จิ้มเหรอป้าปูไอ้กุ้งคุณนิ่ม
จิ้มไปแล้วค่ะ เนี่ยราดมาแล้วเรียบร้อย อืม จะมีหลายเมนูมากนะคะ
หมดแล้ว
อันนี้ชื่อเมนูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ นุกก็จำไม่ได้ แต่ว่ามันคล้ายๆกับ
มีได้ที่ไหนวะเนี่ย
เอ่อกระเพาะปลาน้ำแดง อืม ไม่ใช่สีหูฉลามนะคะ
เอาล้างมือให้
อืม
ห้องน้ำของ
รสอ่อนๆเชงๆนะคะ แต่มันจะมีกลิ่นแบบ เหมือนหอมๆ หอมๆ ไหม้ถ่านหรือไหม้ไหม้หม้ออะไรสักอย่างอ่ะ อืม ซึ่งนุกชอบรสชาติแบบนี้นะ อืม แต่จริงๆอ่ะ ถ้ามากินแล้วใครรู้สึกว่ามันจืดไปนะคะ ใส่จิ๊กโฉได้ คือเขามีจิ๊กโฉมาให้ด้วย เขาจะมีเห็ดหูหนูให้ด้วยนะ อืม อืม
จำนะ
อันนี้คือใบสีเหลียง ใบสีเหลียงผัดไข่
กุ้งแม่น้ำเก่าดีกุ้ง original กุ้งธรรมชาติ
อืม
ไม่ต้องคาวอะไรเลย ก็ธรรมชาติ
ก็เลยไม่รู้ไม่ชอบ
กุ้งเลี้ยงไม่ใช่กุ้งเลี้ยง
อืม
ต้องจับ
สตอผัดกุ้งหมูสับนะคะ อืม พอกินได้นะเนี่ยไม่เผ็ด เอ๊ะเผ็ดละ มันแบบ
ไม่เผ็ด
ตอนกินคำแรกๆไม่เผ็ด แต่ว่าพอเคี้ยวไปแล้วจะความเผ็ดจะเริ่มออก อืม แต่อร่อย เขาเรียกอะไรนะ แกงส้ม
มันจะมีเกินด้วยนะ
แกงส้มหมูกรอบ
อะไรเกินอ่ะ
เจ็ดตัว
ไม่เป็นไรหรอก
เอาควบแล้วผมเลย
ไม่รู้ว่าที่เขาถามน่าจะเป็นเมนูต้มยำเฉยๆอืม
ใช่
เมนูนี้น่าจะมีประมาณนี้อยู่แล้วล่ะ อืม อืม เอาว่ากันตามตรงนะ รู้สึกว่าแกงส้มอ่ะ เผ็ดกว่า ต้มยำกุ้ง อืม
บอกแล้วว่าเผ็ดกว่า
ใช่ เผ็ดกว่า แต่ว่าอร่อย อืม
เผ็ดกว่าหน่อยนึง
อืม อืม แต่รสชาติดีอะ รสชาติดีเลยอะ หวานเปรี้ยวเค็มแบบกำลังดีเลย อืม
คนแก่กุ้ง
คือกุ้งเขาใหญ่มากอะ ดูหน้านุงนะ
คุณหัวใจ
กับกุ้ง เห็นปะ เห็นความใหญ่ของกุ้งไหม จริง นี่เขาผ่าทำอะไรมาให้ดีมากเลย
คนกินกุ้งมันต้องคุณหัวใจ ใช่ไหมพี่แบงค์
กินอย่างป่าเถื่อนมากคนนั้นอะ นี่กุ้งกองอย่างนี้อยู่หัวใจอะ อืม ที่ไปกินบุฟเฟ่กันที่อะไรนะ ตามมันชื่ออะไรวะ
โคตรทะเล
เออ โคตรทะเล โคตรทะเล อันนี้มันกุ้ง มันกุ้งที่แบบว่านุกนุกแบบ เอายังเอาออกมาไม่หมดนะคือกุ้งเขาแบบ
ลองชวนแขกที่บ้านมากินร้านนี้ดู
ดูดิ
เพื่อนแล้วไง
ดู ดูความมันกุ้ง
สายตรวจลืมตา เจ็ดคนไม่มีใครลืมตา แล้วผมก็แบบ
เอ๊ะหรือว่าเอ๊ะ
เอ๊ะ แล้วมันก็น้องๆหัวเราะกัน เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยหยิบการ์ดมา อ้าวเนี่ยผมมีสการ์ดสายตรวจด้วยนี่หว่า เก็บใหม่เก็บใหม่ เอามา อ่ะสายตรวจลืมตา หันไปลืมมอง อ่ะแม่มดลืมตา เป็นทั้งสายตรวจและแม่มดในหนึ่งเดียว ไม่อยากเป็นเลย
แกงส้มขนมครก
นี่คือฝีมือของพวกเรานะคะ
มะขาม
ลาบเป็นหน้ากลองค่ะ
สตอ
กินกินน้อยกินน้อย
ก็ประมาณเก้าประมาณสิบอย่างเก้าอย่างสิบอย่างแหละนะ
รอ นี่คือหน้าตาของคนกินน้อยนะคะ ที่กำลังพยายามเขม่าพุง
น้อยเรียบร้อย นับคะแนน
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่เก้าอ่ะคุณคิดว่าเก้าหรือสิบครับ
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่เติม
คุณไม่คุณไม่มีความแบบว่าอ่ะสิบอันนี้คิดว่า
<laughs> ผมสิบละกันสิบละกันสิบละกัน
นับหนึ่งดิอันหนึ่ง
อย่าโกงอย่าโกงตอบเลยตอบเลยเออ
อีกอีกนิดนึงเขาจะมาบอกแล้วนะ
เดี๋ยวจะเฉลยจะมาแล้วนะ
ตอบเลย เออ
เก้าเก้าเพราะจำมันมีมันมีจานที่พี่จิ้งให้เขาเก็บไปก่อน
เอาเมนูของ
เก็บไปสองจานหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามเมนู ที่ทุกคนชอบนะครับเรียกว่าสองเมนูพี่แบงค์จากเมนูเก้าสิบอย่าง
เออว่ะต่ำกว่าสิบว่ะ
พี่แบงค์ว่ากี่พี่แบงค์ชอบอะไร
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ที่แบบ
ชุนเปี๊ยะ
เปลี่ยนเปลี่ยนฉันเป็นสิบฉันเป็นสิบ
ชุนเปี๊ยะ
เพราะมันเก็บจานชุนจานชุนเปียไปด้วย
อ่ะแล้ว ชุนเปี๊ยะแล้วอะไรอีก
เออชุนเปี๊ยะกับต้มยำ
กับต้มยำพี่ยิ่งชอบอะไรต้มยำโนหนึ่ง
นี่เลย
ต้มยำ
กับ
ต้มยำนั่นแหละ
เอาให้โนหนึ่งใช่ไหม
นู่นหนึ่งเลยสุดเลย
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำเหมือนกันอ่ะ ส่วนคุณโอเฟส
ให้สามอย่างได้ไหม
ได้
แปด
ทดแทนของคนอื่น
มี ใบเหลียงมีกกซิมแล้วก็
สิบ สิบเมนู
หมูฮ้อง
หมูของโอเคตามนั้นนะคะแต่จริงๆทุกอย่างอร่อยมาก
สอง
แต่อันนี้เรา
ต่อสี่
เลือกที่เราแบบชอบที่สุดนะประมาณสองสามอย่างแรกนะ
แกงส้มมันเผ็ดไป
มันเผ็ดสำหรับเธอแต่ไม่เผ็ดสำหรับฉันไง
อ่ะ
กี่อย่าง
เบ็ดเสร็จสิบอย่าง
ห้าห้ายี่ห้าประมาณห้าร้อยกว่าบาท
รวมสั่งกลับบ้านหนึ่งนะก็เป็นสองเจ็ดเก้าห้านะคะผมประมาณนี้
คนละห้าเหรอ ก็ตีสามพัน
ต้องมีกระจกข้างด้วยนะถ้ากระจกข้าง
โอเคค่ะตอนนี้พวกเรานะคะกำลังเดินทางนะคะ
ไม่มันค้างของมัน
เอ่อกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่ทานร้านครัวระนองกันเสร็จนะคะ
จะเปิดกล้อง
เอ่อจากที่ซาวเสียงกันนะ สิบเมนู วันนี้เราสั่งมาถึงสิบเมนูนะคะ
ต้มยำดี
ต้องขอบคุณพี่จิ้งด้วยนะคะ ถ้าไม่มีพี่จิ้งนะคะ เราจะไม่สามารถสั่งมาได้ถึงสิบเมนู เพราะพี่จิ้งกินเก่งมาก เออ เนอะ
นะ
รอบหน้าต้องชวนแกไปแจมอีก เราจะได้กินแบบ เยอะๆหลายๆเมนู อ่ะ เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้กันก่อน ไอ้สิบเมนูที่เราสั่งมานะคะ แล้วก็เออซาวเสียงเนอะว่าแต่ละคนอ่ะชอบเมนูไหนที่สุด คือต้องบอกก่อนนะว่าอาหารที่มาบนโต๊ะในวันเนี้ยสิบเมนูคือนุกให้ผ่านทุกอย่างที่ที่มาเลยนะคะ แต่มันก็จะมีแบบเมนูที่ชอบที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม ส่วนมากนะคะ ทุกคนให้เป็นอ่า
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งแม่น้ำใช่ไหม
กระบุรี
กระบุรีอ่าสระบุรีหรือกระบุรีกระบุรี
กระ
กระบุรี
ต้มยำกุ้งแม่น้ำกระบุรีนะคะ แล้วก็อ่ามีใบเหลียงผัดไข่ มีอะไรนะที่มันคล้ายๆแฮกึนอ่ะเขาเรียกอะไรอะ
สุดชุนเปี๊ยะ
ชุน
ชุนเปี๊ยะเออแล้วก็ชุนเปี๊ยะ
มันเหมือนหมูมันเหมือนหมูก้อนมากนะ
อ่าอ่าเหมือนหมูก้อนเอาไปทอด
มีชุนเปี๊ยะอีกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็
เออ
เออ อะไรนะที่คนให้อีกอะ
หมูฮอง
หมูฮ้องเออ อ่ะก็ตอนนี้นะที่แบบว่าจากสิบเมนูนะเราที่แบบว่าโดนใจนะก็จะเป็น อ่าต้มยำกุ้งกระบุรีนะคะเป็นหมูฮ้องเป็นใบเหลียงผัดไข่นะคะแล้วก็เป็น ชุนเปี๊ยะเออชุนเปี๊ยะนะคะส่วนของนุกก็จะแหวกแนวกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนุกชอบไอ เขาเรียกอะไรนะ กุ้งหมูสับผัดสตอเออรู้สึกว่ากลิ่นมันดีอะค่ะสตอกลิ่นไม่แรงเกินแล้วก็มันมีความนัวๆของของเครื่องแกงของแบบ การผัดของเขาอะเอออร่อยดีคือแบบ หากินแบบนี้ก็ก็ได้นะที่อื่นอาจจะอาจจะประมาณนี้แต่คือนุกชอบรสชาติประมาณนี้อยู่แล้วก็เลยก็เลยให้เมนูนี้นะคะ แล้วราคา คือดีมากที่เราสั่งมานะสิบอย่างนะคะ มีน้ำหลายขวดเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นข้าวใช่ไหมสองโถนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรากินกันไปที่เห็นบนโต๊ะวันเนี้ยคือราคาเบ็ดเสร็จที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท คือ สองพันแปดร้อย ทอนห้า ห้าบาทนะ คือแบบ ตอนแรกทายกันประมาณสัก สามสี่พันได้เลยเนาะเออแล้วคือแบบ
พี่จิ้งจะทายสี่พัน
พี่จิ้งทาย สี่พันอะ แต่พอเมนูวันนี้ออกมาแล้วคือจบที่ไม่ถึง สามพัน เนี่ยคือแบบรู้สึก happy มากนะคะ <laughs> รู้สึกแบบเอออาหารอร่อยด้วยแล้วก็กินกันไปเต็มที่ด้วย เออแล้วราคาก็ดีด้วย ใครที่บ้านอยู่ใกล้นะคะ เป็นช่วงเส้นจรัญนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ใกล้นะคะ อยากจะลองแวะมากินอ่ะนุกก็ว่ารู้สึกว่าร้านเนี่ยคุ้มค่ากับการขับรถมานะคะ ก็มาลองดูได้นะคะ ที่ครัวระนองนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ที่ใต้ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวเราจะไปนวดตัวต่อ <laughs> ปาร์ตี้คนแก่กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนวดตัวกันต่อนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ให้นุกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย